ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดค่ะได้นำคณะติดตามการดำเนินงานโคกหนองนาโมเดลให้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ในชุมชนค่ะ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโคกหนองนาโมเดลตามโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่แปลงของนายพรชัยแนวพนาเกษตรกรหมู่ที่ 3 ตำบลท่ากลุ่มอำเภอเมืองตราดค่ะโดยมีนายพิรมชุมนุนนายอำเภอเมืองตราดนางฤดีหาดอ้านผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดเข้าร่วมตรวจเยี่ยมพบว่าครัวเรือนแบบได้มีการพัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่องทั้งการปลูกต้นไม้ไม้ยืนต้นไม้ผลพืชผักสวนครัวเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงกบส่งผลให้สามารถลดรายจ่ายในครัวเรือนและเพิ่มรายได้จากการนำผลผลิตภายในแปลงออกขายค่ะทั้งนี้การดำเนินงานโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดลเพื่อพัฒนาให้แปลงโคกหนองนาได้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ในชุมชนขยายผลสู่เครือข่ายนอกชุมชนและผู้ที่สนใจต่อไปค่ะนายพรชัยแนวพนากล่าวว่าการทำเกษตรของตนดำเนินการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วแต่เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมโคกหนองนากับทางพัฒนาชุมชนก็ได้รับการสนับสนุนด้านต่างๆอาทิการพัฒนาแปลงพื้นที่1ไร่ของตนรวมทั้งการได้รับการเรียนรู้ด้านการศึกษาดูงานจากกลุ่มต่างๆค่ะ